ค่ะ สวัสดีนะคะ เลิศลักษม์ บุญมีนะคะ นาเป็นคนสุพรรณบุรีค่ะ มีพี่น้อง7คน เป็นคนที่2นะคะ เกิดมาครอบครัวยากจน แต่วันนี้ความจนไม่ได้ทำให้นากลัวนะคะ มันเป็นความที่ทำให้นาดิ้นรนตลอดชีวิต แต่วันนี้ นาเลยมองเห็นโอกาสนะคะ ว่าวันนี้ครอบครัวของนายากจนก็จริง แต่วันนี้นาเลยมองเห็นโอกาสว่าวันนี้นาจะทำอย่างไร เพราะว่านาทำไร่ทำสวนกับพ่อกับแม่เหนื่อย ไม่เคยได้หยุดพัก หยุดเหนื่อย กินอะไรก็ไม่ได้กิน ทำอะไรก็ไม่ได้ทำนะคะ วันนี้เลยมองเห็นโอกาสว่า ทำอย่างไรโตขึ้นมามีเป้าหมายความฝันที่นาจะทำให้พ่อแม่พี่น้องของเราได้หยุดพักหยุดเหนื่อยนะคะ และมีรายได้แบบเสถียรตั้งเป้าหมายตัวเองนะคะ ว่า โตขึ้นมา ทำอย่างไรที่จะหาโอกาสดีๆ งานดีๆ เงินดีๆ ที่ใช้แบบเสถียรค่ะ นาก็ทำอะไรมาทุกอย่างนะคะ เริ่มต้นจากสาวโรงงาน สาวห้าง พนักงานขายของ นาเลยมองเห็นโอกาสคำว่าเจ้าของ มันทำให้นาหยุดเหนื่อยหยุดพักได้จริงๆ นาเลยมีโอกาสเปิดธุรกิจตัวหนึ่งก็คือเซเว่นนะคะ เลยเข้าไปศึกษาเรียนรู้ข้อมูลและลงมือทำเต็มรูปแบบ พอไปเข้าไปทำปุ๊บ นาเลยมองเห็นว่าวันนี้คำว่าเจ้าของที่นาจะเป็น มันไม่ได้ทำให้นาหยุดเหนื่อยหยุดพักได้เลย ต้องทำทั้งรูปแบบทั้งรับผิดชอบทุกอย่างเลยทำให้นาได้โดนเทคโอเวอร์เห็นไหมคะว่าความรับผิดชอบที่เราเป็นเจ้าของเราต้องทำเต็มรูปแบบ แต่วันนี้เราทำไม่ได้นะคะ เพราะมันทำตามระบบของเขา เราไม่ใช่เจ้าของตัวจริง เลยทำให้นาได้เปลี่ยนแปลงชีวิต กลับมาเป็นพ่อค้าแม่ค้าตลาดนัดนะคะ วันนี้นาก็เลยมองเห็นโอกาสว่า เราเป็นแค่เจ้าของลูกค้าที่เราเล่นของเขาที่เราทำให้เขารวย วันนี้นาไม่ได้ทำให้เรารวยนะคะ และวันหนึ่งนาได้มีโอกาสมาเจอพี่มาลัย ได้มองเห็นโอกาสให้นาได้เข้ามาเจอ The Happiness มันเป็นธุรกิจแห่งโอกาสที่นาได้เข้าไปฟังแค่บัตร100 บาท มันทำให้นาเปลี่ยนแปลงชีวิตจนถึงทุกวันนี้นะคะ นาเข้าไปฟังในวันนั้นได้เจอท่านประธานของเรา และเข้าไปฟังข้อมูลที่มันชัดเจน ที่นาตามหาตามฝันมาทั้งชีวิต ที่มันหยุดได้ที่มันเป็นเจ้าของที่มันถูกต้องตามกฎหมาย และมันทำระยะสั้นๆแค่3ปีจบ นาเลยมองเห็นโอกาสว่าวันนี้ฉันคือทางรอดและเป็นโอกาสที่ดีที่ฉันตามหาทั้งชีวิต มาทำให้นาได้เปลี่ยนแปลงชีวิตและโอกาสดีๆ นาได้เจอบริษัท The Happiness มันเป็นโอกาสของนาที่มันเป็นทางเลือกและทางรอดครั้งสุดท้ายที่นาตามหาตามฝันมาทั้งชีวิต โอกาสที่นาได้มาลงทุนกับ The Happiness มันเป็นโอกาสที่ทำให้เราเติบโต และเปลี่ยนแปลงชีวิตที่มันทำให้เรามีความมั่งคั่งมั่นคงร่ำรวยนะคะ วันนี้นาตอบโจทย์ได้เลยว่า The Happiness มันเป็นโอกาสที่ดีที่มันเป็นธุรกิจยุคใหม่ เป็นกระแสที่เร็วและแรง และมันทันยุคทันสมัยนะคะ ที่ The Happiness เป็นข้อมูลที่มันชัดเจน ที่ทำให้เราทันยุคทันสมัยทันโลกนะคะ วันนี้นาเชื่อได้ว่าทุกท่านได้มีโอกาสเหมือนนา และวันนี้นาก็ได้มีโอกาสที่ได้มาอยู่ The Happiness นะคะ วันนี้นาขอให้ทุกท่านได้มองเห็นโอกาสที่นาได้มาอยู่ตรงนี้ และนาทำที่ The Happiness เพราะความสำเร็จเพราะความมุ่งมั่นของนา อยากเชิญชวนให้ทุกท่านมาร่วมสร้างบริษัท The Happiness ไปด้วยกันขอบคุณค่ะ